ครับในอีกนี่คือโปรเจกต์สุดท้ายของงานในวันนี้ของเรานะครับเป็นการ cross กันระหว่าง
ครับ
GDH และก็ Broadcast ไทย Television ด้วย
ครับ
ขอเรียนเชิญเลยดีกว่านะครับ พี่จีน่าโอสถศิลป์นะครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท GDH 559 จำกัด ขอเรียนเชิญพี่จีน่าครับ ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ ท่านต่อมานะครับ พี่หน่องอรุโนชาพานุพันธ์นะครับ กรรมการผู้จัดการบริษัท Broadcast ไทย Television ครับ ขอเรียนเชิญพี่หน่องครับ พี่วันวันฤดีพงศ์สิทธิจักรนะครับผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์และพัฒนาบทภาพยนตร์นะครับ ขอเชิญนะครับพี่วันครับ และท่านสุดท้ายพี่ปิ๊งอดิศรตรีสิริเกษมผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับผมสวัสดีครับพี่ปิ๊งครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญครับ
เชิญเลยครับเชิญนั่งเลยครับ
เชิญครับเชิญครับพี่ปิ๊งครับถ่ายนานไหมครับรูปพี่ปิ๊งเมื่อกี้
<laughs> คุณติดใจเลยกับรูปพี่ปิ๊งเหรอครับเมื่อกี้
รูปเขาแบบ power มากมีพลัง
อ๋อดูดีนะ มันใช่มันใช่
ครับ
รูปส่วนใหญ่จะประมาณ8 ปีที่แล้วครับ
อ๋อเหรอครับ
ทำไมพี่ปิ๊งไม่อัปเดตกันทั้งค่ายเขาเลยล่ะครับครับผมแม่เดี๋ยวหลังจากนี้ก็ไปถ่ายรูปเก็บไว้หน่อยนะฮะมาที่พี่จีน่าก่อนดีกว่า
ครับ ครับ
นะครับรบกวนพี่จีน่าก่อนเลยนะครับบุพเพสันนิวาสเนี่ยต้องบอกว่าดังมากๆเป็นละครที่ต้องว่าเป็นปรากฏการณ์เลยก็ว่าได้ เชื่อว่าพี่หน่องห่วงแน่นอนกับบทเรื่องนี้รวมทั้งช่องสามด้วยไปยังไงไปยังไงถึงได้มาทำเป็นหนังเรื่องนี้ได้ครับพี่จีน่า
คือก่อนอื่นเนี่ย VTR เนี่ยพี่สังเกตได้ว่าค่ายเราเนี่ยไม่มีใครแต่งหน้าเลยอะกับของพี่หน่องเนี่ยหน้าพี่หน่องแบบสวยแจ่มมากครั้งหน้าอาจต้องขอฝากพวกเราไปนิดนึงนะ
ครับผม ต้องเต็มนะฮะต้องสู้นะครับ
รู้สึกว่า มันมาดูต่างมากเลยเนาะ
ครับผม แต่ว่ายังสวยทั้งคู่
โอ้ขอบคุณค่ะ
นะครับดูดีทั้งคู่นะครับ
คือจริงๆต้องบอกก่อนนะคะว่าพี่หน่องเป็นรุ่นพี่ที่คณะนิเทศศาสตร์แล้วก็จริงๆพวกเราเนี่ยก็ชื่นชมแล้วก็ติดตามผลงานของพี่หน่องบอดแคสต์ก็พี่หน่องเป็น
ครับผม
ผู้จัดละครคุณภาพแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วแล้วก็เราก็ได้ติดตามมาอย่างต่อเนื่องนะคะพอวันที่พี่หน่องทำเรื่องละครบุพเพสันนิวาสแล้วก็ประสบความสำเร็จจนเป็นปรากฏการณ์อเจ้าเนี่ยเราเวลาเราเจอพี่หน่องตามงานสมาคมเราก็จะแบบยินดีกับพี่จนมีวันหนึ่งอะค่ะคือทุกต้นปีเนี่ยพี่ต้องไปไหว้พระ
ครับ
ที่อยุธยา แล้วก็มันเป็นความบังเอิญนะคะเราจะเห็นอเจ้า แต่งตัวกันเต็มไปหมดเลยค่ะที่วัดที่อยุธยาเหมือน เราไปอยู่ในอีกโลกหนึ่งอะค่ะรวมถึง
คนใส่ชุดมาเที่ยวกันอย่างเงี้ยฮะ
ใช่รวมถึงเพื่อนพี่ด้วยนิเทศศาสตร์ซึ่งแบบเป็น แอร์โฮสเตสคนก็ชวนกันไปเราเดินไปเราก็บอกเฮ้ย มันมหัศจรรย์มากเลยอะความสำเร็จที่พี่หน่องทำกับละครที่ดีมันออกมาในชีวิตจริง
ครับ
เวลานั้นก็แวบขึ้นมาเลยว่าเอ๊ะถ้าเรามีหนังบุพเพสันนิวาสมีคนดูมาดู ก็เลยเดินกลับไปที่ออฟฟิศวันนั้นเจอพี่เก้งกับวันก็ถามพี่เก้งกับวันว่าพี่เก้งกับวันเขาไม่สนใจจะทำหนังบุพเพหรอพี่
ครับ อืม
เรายังเอาตุ๊ซี่มาทำหนังเลย
ครับ
พี่เก้งกับวันก็ยิ้มยิ้มแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรมากพูดว่าเออจีน่าเราจะมีผู้กำกับหนังคนไหนจะทำละครเหรอ
อืม
หลังจากนั้นก็หายไปสักเดือนหนึ่งได้อะค่ะพี่ก็เจออีกครั้งหนึ่งก็ถามอีกพี่ไม่ลองดูเหรอ
ครับ เราก็ยังไม่ลืมเลยพี่จีน่าเรายังคิดอยู่
ไม่ลืมมันเหมือนมันอยู่ในความรู้สึกอะค่ะมันอยู่ในความรู้สึกก็ผ่านไปสักพักหนึ่งวันหนึ่งก็ได้รับข่าวดี
ครับ
วันเดินมาบอกพี่ว่าพี่มีผู้กำกับหนังอยากทำ ใครเหรอ คุณปิ๊งอดิศรพี่โอ้พี่ดีใจมากพี่บอกเฮ้ยโหดีใจมากเลยเราทำมันได้ใช่ไหมเราจะทำมันได้ดีใช่ไหม
ครับ ครับ
วันก็บอกว่าได้พี่จัดการได้เลยพี่ก็ค่อยๆหาเบอร์โทรศัพท์พี่หน่องแล้วก็โทรหาพี่หน่องจำได้ว่าตอนที่พี่หน่องรับพี่หน่องก็จะรู้จักพี่ในเวลาเราทำงานสมาคมนะพี่หน่องก็จะเป็นรุ่นพี่ที่แบบเป็นคนเก่งคนดีแล้วก็สุภาพอ่ะนะแกก็บอกน้องจีน่ามีอะไรจ้า
ครับผม น่ารักเหมือนเดิม
น่ารักเหมือนเดิมพี่บอกพี่หน่องคะ
ครับ
วันนี้โทรมาอยากเรียนขออนุญาตพี่หน่องว่าพี่หน่องสนใจทำหนังบุพเพไหมคะ
ครับ
จำได้ว่าพี่หน่องเงียบไปเลย
เสียงหายไปเลยเหรอครับพี่หน่องครับ
เงียบ หายกริบไปนานพี่คิดว่าเป็นเวลาสัก
ครับผม
2-3 นาทีได้อะค่ะ
เป็นช่วงสัญญาณขาดหรือเปล่าครับพี่หน่อง
อุ้ยนานมาก
โอ้
ครับ
นานมากนะครับ
เข้าแบบอุโมงค์หรืออะไรอย่างนี้สัญญาณมันตัดไปอะฮะ
ใช่แล้วพี่ก็เชื่อว่าณเวลานั้นก็คงมีค่ายหนังที่คงจะติดต่อ
อืมครับ
ขอพี่หน่องทำหนัง
ครับ
พี่หน่องก็บอกว่าเดี๋ยวพี่จะลองคิดดูแล้วเดี๋ยวพี่จะโทรหาน้องจีน่านะคะ
ครับ
พี่ก็สวัสดีพี่หน่องจากวันนั้นก็ผ่านไปเป็นวัน เป็นสัปดาห์
เริ่มนานขึ้นเรื่อย
เป็นเดือนจนพี่ก็มาบอกพี่เก้งกับวันกับปิ๊งว่าสงสัยพี่หน่องแกไม่กล้าปฏิเสธว่ะ
ๆครับ
ก็คงจะต้องเจอกันตามงานคณะอีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยว
เลยไปยักษ์ใหม่หรืออะไรกัน
ก็อาจจะว่ากันใช่ ก็ผ่านไปพี่ว่าเกิน
ครับ
5-6 เดือนนะคะ5 เดือนนะคะ 3-5-6 เดือนนะพี่
นะฮะพี่น้องบอกว่าลดมาสัก2 เดือนได้ไหมคะจริงๆก็ประมาณ3
เหรอคะจำได้ว่า
เดือนนะคะ
พี่หน่องจำเวลาแม่นมาก
แม่นมากครับผม
พี่ก็สายมูใช่ไหมพี่ก็ต้องไปปฏิบัติธรรม
ครับ ครับ
แล้วก็พี่ไปปฏิบัติธรรมของท่านโกเอนกาซึ่งเป็นปีแรกที่พี่ตัดสินใจไปแบบ10 วันนะคะ
โหนานอยู่
แล้วก็ปฏิบัติธรรมที่อุดรต้องปิดวาจา
ครับ ครับ
แล้วก็ที่นั่นเขาจะเคร่งมากต้องเอาฝากเก็บมือถือทุกอย่างไม่ให้ใช้เลย
ติดต่อใครไม่ได้เลย
ได้เลยอยู่ในล็อกเกอร์10 วันผ่านไปพี่ออกมาด้วยความรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจมากเปิดล็อกเกอร์หยิบโทรศัพท์เวลาเราไปทำบุญสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือเปิดโทรศัพท์แล้วโทรหาผู้มีพระคุณ
ครับ ครับ
แล้วก็บอกว่าเราเอาบุญมาฝากท่าน
ครับ
กดเปิดมือถือปุ๊บสัญญาณขึ้น โทรศัพท์ขึ้นมาเป็นพี่หน่องอรุโนชา
โอ้ย
พี่ก็ตกใจมากเลย
ครับ
พี่ก็กดรับ เสียงพี่ได้พูดครั้งแรกใน10 วัน น้อง
รับบุญเป็นคนแรกเลยนะครับวันนี้
เหรอครับ
อนุโมทนาบุญ
พี่หน่องได้คนแรก
พี่หน่องคะที่หน้าเพิ่งออกจากท่านโคเอนกาพี่หน่องอนุโมทนาบุญพี่บอกพี่หน่องคะได้พูดคำแรกพี่หน่องน้องจีน่า
ครับ
พี่คิดว่าพี่สนใจที่จะทำหนังกับ GDH
นี
เรามาคุยกันดีไหมโอ้โหแวบแรกของพี่
่ โอ้โห
บุญกุศลมันมีจริง
ปรบมือสิครับรออะไรล่ะครับ
โอ้ครับครับพี่
แล้วหลังจากนั้นก็เลยเป็นที่มาว่าได้เชิญพี่หน่องแล้วมาคุยกันต้องกราบขอบพระคุณพี่หน่องมากๆนะคะ
หลังจากผ่านไป3
ที่
เดือนเนาะจีน่าเนาะ
ใช่ที่ให้เกียรติแล้วก็ เชื่อเราอะค่ะแล้วก็จากวันนั้นก็ผ่านมานานเนาะกว่าจะมาถึงวันนี้ค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ได้ร่วมงานกันจนได้ครอสกันจนได้
คลอสกันจนได้
แล้วพี่หน่องครับอะไรทำให้พี่หน่องแบบตัดสินใจแบบตกลงนะครับ
ครับ
โอ้โห
หายไป3 เดือนนะครับพี่หน่องครับ
3 เดือนนานอยู่นะ
3 เดือนคือคิดอยู่แล้วก็ว่าเอ๊ะจะโทรเมื่อไหร่จะโทรเมื่อไหร่แล้วก็อ้าววันนั้นน่าจะเลิกดีหรือจังหวะดีพอโทรศัพท์ปุ๊บเนี่ย
ครับ
น้องจีน่าบอกพี่หน่องคะน้อง วิปัสสนามา10 วันนี่เป็นสายแรกค่ะที่หนูได้พูดคือพูดกับพี่หน่อง <laughs> ก็คือค่อนข้างจะโอ้
ได้รับเกียรติอย่างสูง
มันก็เซอร์ไพรส์อะค่ะตกใจเพราะว่าโอกาสจะคุยกันก็แบบยุ่งนู่นนี่อะไรต่างๆแต่ก็ ในทันทีนั้นที่วันแรกที่น้องจีน่าโทรมาจริงๆคือดีใจมากนะคะก็คือว่า เราตอนนั้นที่บุพเพสันนิวาสก่อนอื่นต้องขอขอบคุณช่อง 3 ก่อนนะคะที่
ครับ
ให้บรอดแคสต์เนี่ยนะคะได้นำบุพเพสันนิวาสเนี่ยมาสร้างเป็นละครนะคะแล้วก็ขอบคุณผู้ชมอเจ้าที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์อเจ้าทีนี้เนี่ยตอนนั้นกระแสก็คือว่า มีคนถามว่ามากมายว่าจะได้ดูเป็นหนังไหมเป็นภาพยนตร์ก็เราก็เครียดสิเพราะว่าความคาดหวังเนี่ยสูงแต่พอน้องจีน่าโทรมาเราก็แบบว่าดีใจนะเพราะหนึ่งเป็นรุ่นน้องที่น่ารักแล้วก็
มันรุนแรงมาก ครับ ครับ
เชื่อมั่นแล้วก็ในฝีมือว่าการที่นำบุพเพสันนิวาสมาเป็นภาพยนตร์เนี่ย การที่ตรงนี้ต้องเป็นมุมมองที่แตกต่างในเวอร์ชันของภาพยนตร์ผู้ชมจะได้เห็นอะไรที่แปลกใหม่ด้วยที่สำคัญเนี่ยยังเชื่อมั่นว่าจะได้รวมทั้งความสนุกสนานนะความรักโรแมนติกนะคะวัฒนธรรมหรือว่าประวัติศาสตร์อย่างที่น้องจีน่าบอกว่าไปเห็นประทับใจที่คนแต่งชุดไทย
ครับ
นะคะที่อยุธยาแล้วจริงๆแล้ว GDP ก็ขึ้นด้วยนะคะ
โอ
<laughs> มีกระแสท่องเที่ยว
้ จริงๆช่วงนั้นคนแต่งกันเยอะมากนะครับหลายๆที่เลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็รู้สึกดีใจค่ะแต่ว่าที่เซอร์ไพรส์ก็คือเรื่องวิปัสสนาเนี่ยค่ะ <laughs> คือว่า10 วันไม่ได้พูดเลยแต่สายแรกเป็นพี่หน่องได้ยังไง
ครับผมจังหวะมันพอดีมากจริงๆนะฮะ
อันนี้ จังหวะพอดี
เป๊ะมาก
ดีจริงๆมันดี
ใช่ใช่ใช่
ครับ
จริงๆ
และนี่ก็คือเป็นที่มาของการได้ร่วมงานกันระหว่าง GDH แล้วก็
อืม
Broadcast Thai Television นะฮะ
ใช่ ครั้งแรกที่เราพูดไปคืออนุโมทนานะคะ
นี่ครับได้พูดอะไรดีๆใส่กันไง
อนุโมทนาบุญ
นะครับตอนนี้ต้องมาทางฝั่งของพี่วันบ้างแล้วนะครับเดี๋ยวพี่ปิ๊งรอแป๊บหนึ่งนะครับพี่วันบอกก่อนดีกว่าเพราะเราได้เห็น VTR ไปแล้วบอกว่าเป็นภาคต่อนะครับไอ้ภาคต่อตรงนี้เนี่ยคือยังไงเราจะได้เห็นอะไรยังไงบ้างครับพี่วัน
ก็อย่างที่จากวิทยานะคะ ก็คือว่าจริงๆอย่างที่บอกว่าโอ้โหบุพเพ ปรากฏการณ์
สุดๆไปเลย
วงการโทรทัศน์ที่เรารู้สึกว่าโอ้ไม่ใช่แค่10 ปีมีครั้งนะแบบ
ล้นโลกนะฮะ
ยิ่งกว่า10 ปีมีครั้งคือวันนี้พี่เองก็จะคุยกันตลอดว่าตอนที่บุพเพฉายก็ได้มีโอกาสดูนะคะพี่หน่องแล้วก็ชื่นชมมากชื่นชมทั้งพี่หน่องทั้งคุณลอมแพงทั้งผู้กำกับเวอร์ชัน ละครแล้วก็ทีมงานทุกคนเลยรู้สึกว่าโอ้เป็นละครคุณภาพมากจริงๆแล้วก็เราถึงขั้นแบบรู้สึกว่าโอ้แบบซอฟต์พาวเวอร์จริงๆเนาะคือละครเรื่องนึงสามารถเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมคนในสังคมได้ขนาดนี้แบบหนังเรื่องนึงยังไม่เคยทำได้ขนาดนั้นเลยนะคะ
ครับ
<laughs> แล้วก็คือว่าชื่นชมแหละค่ะแต่ว่าพอวันนึงที่พี่หน้ามาถามว่าจะเป็นหนังได้ไหมเราก็เลยคิดกันอย่างจริงจังคืออย่างแรกคืออยากดูต่อ
ครับ
คือมันเป็นความอยากดูอะคือเรารักตัวพี่หมื่นกับการะเกด
อยากเห็นว่าตัวละครเขาจะเป็นยังไงต่อนะพี่มันเนาะ
ใช่คือเราก็เผอิญว่าจากการได้ดูละครแล้วก็ได้อ่านนิยายที่คุณรอมแพงเขียนนะคะก็
ครับ
มันมีที่คุณรอมแพงเขียนว่าเขาจะมีบุพเพสันนิวาสกันไปทุกๆชาติจะได้รักกันไปทุกๆชาติเรารู้สึกเอ๊ะแสดงว่าก็เป็นไปได้สิถ้าละครเป็นชาติชาติภพหนึ่งงั้นหนังจะเป็นชาติอีกชาติภพหนึ่งแสดงว่าเราสามารถดูชีวิตรักของคนคู่นี้ในอีกชาติภพหนึ่งของเขาได้เราก็เลยรู้สึกว่าโอเคเพราะว่าเราอยากทำภาคต่อไปมากกว่าการรีเมคคือเราไม่ได้รีเมคละครมาเป็นหนังนะคะคือไม่ใช่การรีเมคเป็นการแต่งเรื่องใหม่ขึ้นมาทั้งหมดโดยใช้
ครับ ครับ
character ของพี่หมื่นและ character ของการะเกดแต่เราจะจินตนาการว่าถ้าเขาครองรักกันในสมัยพระนารายณ์จนถึงสิ้นอายุขัยไปแล้วแล้วเขาได้ตายแล้วได้เกิดใหม่ในอีกชาติหนึ่งเนี่ย
อืม ครับ
เขาจะต้องกลับมาครองรักกันอีกนะเพราะคุณรอมแพงบอกไว้อย่างนั้น
อืม ยังไงต้องเจอกันอีก
ใช่เพราะคุณรอมแพงบอกไว้เช่นนั้นค่ะใช่ค่ะ
ทุกชาติภพไป
เราก็อยากจะมาดู ความรักในชาติภพใหม่ของเขาอยากจะมาเอาใจช่วยเขาอีกครั้งในอุปสรรคความรักที่ไม่เหมือนเดิมในยุคสมัย
ครับ
เหตุการณ์เบื้องหลังทางประวัติศาสตร์ที่ไม่เหมือนเดิมแต่เรายัง
ครับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไป
ใช่ที่เปลี่ยนไปแต่เรายังได้เอาใจช่วยคนคู่นี้อยู่
ครับ
เรายังได้เห็นนักแสดงคู่นี้กลับมาเล่นด้วยกันอยู่อะไรเงี้ยค่ะก็เกิดจากความคิดนี้แล้วก็
ครับ
คุยกันซึ่งความจะเป็นไปได้ก็ต้องเนี่ยค่ะเริ่มจากพี่หน่องอนุญาตเริ่มจากคุณลอมแพงอนุญาต
ครับ
แล้วก็ โป๊ปเบลล่าอยากเล่นซึ่งกว่าจะผ่าน4ขั้นตอนนี้ได้ <laughs> ก็ใช้เวลาอยู่ที่เข้าใจว่าโอ้เป็นของที่
ครับ มันไม่ใช่ง่ายเลยนะพี่มันเนาะ
โอ้แบบว่าเรารู้สึกว่าเราต้องมีเรื่องมีไอเดีย
ครับ
มีของที่เราดีพอที่จะไปขอพี่หน่องว่าขอทำอะไรเงี้ยค่ะซึ่งสำหรับเราโจทย์แรกเลยก็คือว่าเราต้องมีผู้กำกับที่เรารู้สึกว่าใช่ที่สุดเท่าที่
ครับ
GDH มีเราจะเลือกคนที่เรารู้สึกว่าเหมาะสมที่สุด
โอ้ ครับผม
ไปขอพี่หน่อง
ครับผม โอ้พี่วันเปิดใหญ่ขนาดนี้แล้วผู้กำกับทำยังไงล่ะครับ
ใช่เปิดใหญ่เปิดใหญ่ เปิดใหญ่เปิดใหญ่ให้มันสุดๆไปเลยที่ซึ่งตอนนั้นนะคือขั้นคุยกันกับพี่เก้งเลยนะคะว่า
ครับผม ครับผม อัดเข้าไปอีกครับพี่วันอัดเข้าไปอีกครับ
ถ้าพี่ปิ๊งปฏิเสธ GDH จะ ไม่ขอทำโปรเจกต์นี้เลย
โอ้
จะไม่มีหนังอีกต่อไปให้จบตรงนี้เลยทีนี้จะจบตรงนี้เลย
โอ้โห
เอ้ยเฉพาะโปรเจกต์นี้เฉพาะโปรเจกต์นี้จะไม่กล้าไปขอพี่หน่องอะเพราะว่าเวลาเราไปขอพี่หน่องเราอยากจะไปบอกพี่หน่องเนี่ยว่าเราเลือกคนที่เราคิดว่าดีที่สุดจริงๆค่ะ
อ๋อชอบจริงนี้ โอเคครับ ครับ อัดเข้าไปครับพี่วันนะอัดเข้าไปครับ
ผมว่าพอก่อนครับไม้แตกแล้วไม้แตกแล้ว
เช่นเกินไปนะ
ไม้แตกแล้วครับ
อ่ะเดี๋ยวยังไม่พอก่อนจะไปถึงพี่ปิงนะคะแล้วก็กระทั่งทีมเขียนบท
ครับ ครับ
เราก็เลือกคนที่เรารู้สึกว่าเหมาะสมกับโปรเจกต์นี้คือพี่ปิงก็ได้เลือกที่
ทุกอย่างต้องคัดมาเป็นพิเศษหมดเลย
ใช่คือพี่ปิงเคยทำรถไฟฟ้ามาใช่ไหมคะแล้วก็
ครับ
เราก็มีพี่โอที่เคยเขียนบทรถไฟฟ้า
ครับ
มาคู่กับพี่ปิงมาตลอดมีน้องเป็ดน้องแตงที่เคยเขียน Friend Zone คือเลือกทุกคนที่เรารู้สึกว่า
คือนี่คือระดับหัวกะทิของประเทศจริงๆนะ
วันนี้
ดีที่สุดให้พี่ปิง
ฮะ อืม
ครับ
ให้กับโปรเจกต์นี้อะไรเงี้
โอ้
ครับผม
ยค่ะ
ครับผมครับผมตอนนี้ดูเสียมันไม่ไหวแล้วนะ
ค่ะ
ฮะ
หายใจแรงมาก
เริ่มแรง
เราถึงประโยคเราถึงคำถามที่จะถามพี่ปิงแล้วใช่ไหม
ครับผม
เชิญค่ะ
อ่ะกดดันไหมครับพี่ปิ๊งโอ้โหพี่ปิ๊ง
ไม่ใช่กดดันเพราะหนังนะกดดันตรงนี้กดดันไหมครับ
ครับเป็นไงบ้างครับความรู้สึกก็โอ้
กดดันอยู่
กดดันอยู่
ก็ พูดว่าไงเนี่ยฮะคือเมื่อปีที่แล้วที่คุณวันฤดีโทรมาถามว่าพี่สนใจทำเรื่องนี้ไหม
ครับผม
เอาเรื่องอะไรนะบุพเพสันนิวาสก็แบบ คือนั่งคิดแป๊บหนึ่งแล้ว คือความรู้สึกแรกที่มันพุ่งเข้ามาในหัวเลยคือมันท้าทายมาก
อืม
แล้วจนถึงตอนเนี้ยเนี่ยฮะทำบทมา หมายว่าเตรียมตัวทั้ง เอาละครกลับมาดูรีรันอีกรอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าสิ่งคือความรู้สึกเดิมจากตอนที่รับปากคุณวันว่าเฮ้ยผมสนใจอยากทำอ่ะมันยังเป็นความรู้สึกเดิมอยู่ซึ่งในความรู้สึกเนี้ย
ครับ ครับ
มันทำให้คำว่าความกดดัน มันเบา
ครับ
คือความท้าทาย
ไอ้ตัวนี้มันมาแรงกว่า
และความตื่นเต้นที่เอ้ยคือมัน challenge เรามากๆที่แบบเฮ้ยเราไม่เคยทำหนังพีเรียดแล้วก็
ครับ อืม
เรา คือตอนที่เรื่องบุพเพสันนิวาส on air เนี่ยเราความการที่มันประสบความสำเร็จมากเราพยายามวิเคราะห์ว่าอะไรที่ทำให้ละครเรื่องนี้ success แล้วก็ทำให้เราแบบสนใจเปิดดูอะไรอย่างเงี้ยคือผมจับเส้นได้ว่าเฮ้ยมันคือความ
ครับ
ที่มันมีความเป็น rom-com มีความเป็น romantic comedy แต่ที่มันต่างไปจากที่
อืม ครับ
rom-com ที่เราคุ้นเคยคือมันเป็นพีเรียดด้วย
อ่า
ซึ่งมันเป็นรสชาติที่แปลกใหม่นะณตอนนั้นแล้วทำให้ละคร success แล้วมันเลย
จริงครับ
ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วถ้าเราเอามาเล่าแบบเราเพราะคือจริง romantic comedy มันค่อนข้างจะ เข้าทาง
เขาถามพี่ปิ๊งอยู่แล้วด้วย
แต่ว่าสมมุติว่า ถ้าวันนั้นคุณวันโทรมาแล้วบอกว่าเฮ้ยพี่ วันมี rom-com เรื่องใหม่พี่ทำผมอาจจะแบบเฉยๆเพราะเราทำมา
ครับ
เยอะเหมือนกันแต่พอบอกว่าเป็นบุพเพก็โอ้โหมัน
ความน่าสนใจมัน
ท้าทายมากแล้วแบบเฮ้ยเราจะทำออกมายังไงอย่างเงี้ยแล้วยิ่งพอได้มา อ่านหนังสือเราได้มาลองแบบวิเคราะห์ว่าเฮ้ยเราจะทำโปรเจกต์นี้ออกมายังไงเนี่ยโอ้โหมันมีความเป็นไปได้ ของเนื้อเรื่องเนี้ย
อืม
แบบเยอะมากไม่รู้จะทำอย่างไรก็เราในที่สุดก็ได้เคาะออกมาเป็นแบบที่คุณวันได้
อืม
เกริ่นให้ฟังคร่าวๆเมื่อสักครู่นะครับ
ครับผม
อ๋อครับอ่ะพี่จีน่าครับ
กดดันไหมฮะ
คือ ดูกดดันแต่ว่าดูรับมือได้ดีครับพี่จีน่า
ดีจริงครับผมเห็นด้วย
อย่างเรื่องเนี้ยครับพอด้วยความที่เป็นแบบเหมือนพีเรียดแบบเนี้ยฮะดังนั้นเนี่ยการแบบการสร้างเซตสร้างอะไรแต่ละอย่างนี่มันโอ้มันต้องไปให้ถึงนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งอีกโปรเจกต์หนึ่งที่ใช้ทุนสร้างแบบเยอะมากถูกไหมครับ
ก็ตั้งแต่เปิด GDH มาปี 2559 ก็เป็นหนังที่เราใช้ทุนสร้างมากที่สุด เลยค่ะ
โอ้
ซึ่ง
มากสูงสุดอะเรื่องนี้
โอ้ครับ
เต็มที่ให้กับพี่ปิ๊งค่ะเพราะว่าเนื่องจาก
ฮะ
ครับ
ว่าหนังเป็นหนังมีสเกลนะคะแล้วก็มันมีเรื่องของยุคสมัยซึ่งก็โชคดีที่พี่หน่องวางใจแล้วก็ไว้วางใจแล้วก็มาร่วมทุนสร้างด้วยค่ะต้องขอบคุณอีกครั้งค่ะพี่
ครับ ครับผม
โอ้
ค่ะก็ไม่กดดันปิ๊งมากเนาะ
ครับไม่มากเลยครับเท่าที่ผมฟังดู
คือผมเชื่อมั่นในทีมงานและพนักงานทุกคนและนักแสดงที่จะมาร่วมงานว่า
ครับ อย่าผลักไปตรงนู้นสิครับอย่าผลักไปตรงนู้นเรารักไปก่อนเนี่ย
กระจายความกดดันค่ะ
เดี๋ยวนี้คือ Dream Team เลยก็ว่าได้นะเพราะทุกอย่างทุกขั้นตอนเราต้องคัดมาเป็นอย่างดีแล้วก็ปีหน้าเดี๋ยวเราจะได้ชมกันแล้วนะครับผมก็ยังไงรอติดตามแล้วกันนี่คือการ
อืม
cross กันนะครับระหว่าง GDH นะครับแล้วก็ Broadcast Thai Television นะครับขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้แก่ทุกท่านบนเวทีนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับพี่วังพี่หน่องพี่จีน่าแล้วก็พี่ปิงครับ
ครับ ด้วยครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ให้น้องไอซ์พาริสด้วยครับ
ขอบคุณมากนะครับน้องไอซ์ครับมาถ่ายทอดบทเพลงได้พร้อมมากเดี๋ยวให้ไอซ์ไปพักก่อนนะครับขอบคุณมากครับและที่สำคัญขอเสียงปรบมือนะครับให้กับพี่หมื่นของเรานะครับแล้วก็แม่หญิงการะเกดครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนค่ะ
ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็กำลังลุ้นอยู่ว่าเอ๊ะเราจะได้เจอหรือเปล่าได้เจอหรือเปล่าได้เจอจริงๆนะครับวันนี้
ครับ โอ้โหครับ
มากันแล้วนี่คือความพิเศษอย่างสุดท้ายของเรานะครับเรียกว่าได้มาเจอกันแล้ววันนี้เดี๋ยวจะมาพูดคุยเรื่องภาพยนตร์เรื่องนี้กันด้วย
อ่ะครับถามคุณโป๊ปก่อนดีกว่าคุณโป๊ป
ทำไมถามผมก่อนเลย
อ้าวถ้าไม่ได้เหรอฮะ
ก็ได้
ผมสะดวกที่จะถามคุณก่อนนะ
โอเคครับ
ตามสะดวกครับ
คุณโป๊ปครับเป็นไงมันคิดถึงบทบาทการเป็นพี่หมื่นของเราไหมฮะ
ก็ไม่คิดถึงเท่ากับคิดถึงคุณ
คุณโป๊ป
Romance เหรอครับ romance อย่างเงี้ยเหรอ
ดิฉันยืนอยู่ทำไม
คุณจะสร้างแฮชแท็กแล้วเหรอฮะ
เดี๋ยวเบลล่าต้องมายืนฝั่งนี้กันแล้วฮะมันเหมือนมันบอกไม่ถูก
ใช่ปะ หนูเหมือนแบบยืนข้านอะไรสักอย่าง
ไม่ก็คิดถึงครับก็บางทีก็ยังเห็นคนแท็กแบบ บุพเพสันนิวาสอยู่อะไรเงี้ยก็รู้สึกคิดถึงบทบาทนั้นคิดถึงแบบกองละครกองนี้อะไรเงี้ยความสวยงามของละครบทที่แบบสนุกแล้วก็ romantic comedy อะไรเงี้ยครับ
แล้วรู้สึกยังไงบ้างกับการที่เราจะได้กลับมาเป็นพี่หมื่นอีกครั้งหนึ่งแต่คราวนี้มาในรูปแบบภาพยนตร์
นั่นสิครับ
ตื่นเต้นนะรู้สึกว่าอยากทำงานที่เป็นรูปแบบของหนัง ว่าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยว่าบทบาทมันจะ สนุกกว่าไหมหรือว่าจะดูแล้วจะยิ้มแล้วจะแบบทำให้คนฟินคนจิ้นได้ไหมอะไรเงี้ยมันก็เป็นงานหนังกับร่วมกับ GDH ด้วยก็รู้สึกว่า จะเป็นยังไงอย่างเงี้ยอยากลองทำงานด้วย
มันน่าสนใจเนาะนะครับแล้วทางเบลล่าล่ะครับตอนทาง
ใช่
GDH ติดต่อไปครั้งแรกรู้สึกไงบ้างฮะ
คือที่จริงแล้วเบลรอคอยที่จะได้ร่วมงานกับ GDH เลยค่ะเพราะว่ามีโฆษณาหลาย ๆ เรื่องที่แบบร่วมงานกับพี่ๆผู้กำกับแล้วก็ทีม GDH มาค่อนข้างเยอะแล้วแต่ว่ายังไม่เคยร่วมงานภาพยนตร์
ครับ
ก็พอมีพี่เขาติดต่อมาก็ ก็คุยบทครั้งเดียวแล้วก็ตอบตกลงทันทีเลยค่ะ
อยากร่วมงานด้วยอยู่แล้วและยิ่งเป็นบุพเพในภาคต่อด้วยเนาะปฏิเสธลำบากเหมือนกันนะอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ก็ลำบากแต่ก็อยากรู้ไงว่าเอ้ยจะทำออกมาในรูปแบบไหน
ครับ
ค่ะ
นะ
อย่างนี้มีการแอบคุยกันมาเฮ้ยรับไหมรับไหมเรารับ คุยกันไหม
มีแอบถามกันว่ามีติดต่อมาป่ะพี่โป๊ป จริงใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้เพื่อนแกล้งใช่ไหมโทรมาทั้งคู่นะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราให้ฝากเรื่องนี้หน่อยดีกว่านะครับเอาแบบเป็นสไตล์ของตัวเองนะครับใครก่อนดีเป็นพี่หมื่นก่อนดีกว่าอยากให้ฝากเรื่องนี้ในสไตล์ของพี่หมื่นโป๊ปเชิญได้เลยครับ
ฮะ อุ้ยคาดหวังเลยเนี่ยเอายังไงยังไง
เอาเราเริ่มก่อนแล้วเดี๋ยวแม่หญิงการะเกดค่อยตามนะแม่หญิงการะเกดเตรียมเลย
ยากแล้วเนี่ย หมายถึงว่ายังไงเป็นผมฝากเหรอ
ให้ฝากครับแต่ว่าอยากให้แบบในลักษณะ character ของพี่หมื่นอย่างเงี้ย
เป็นพี่หมื่นอย่างเงี้ยเหรอ
ฮะ
ก็2 ปีแล้วก็ลืมบ้างนะ
ได้
ถือว่าซ้อมๆเรื่อยๆหน่อยเรื่อยๆแบบนี้
ยากกว่า
แล้วเราไม่ได้ส่งคำถามให้ก่อนด้วยนะอันนี้คือเราก็สดๆตรงนี้เลย
ใช่
ประมาณหนึ่ง
ก็ โอ้ยเขินนะเอาจริงๆนะคือ
ฝากปกติเลย
ก็ฝากธรรมดาเดี๋ยวก่อนนะโอเค
ธรรมดาไปก่อนก็ได้
ก็อยากให้แฟนๆนะครับหนัง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นละครหรือหนังเนี้ยก็อยากให้มาติดตามชมหนังเรื่องนี้กันนะครับแล้วก็ เป็นหนังที่คิดว่าน่าจะทำให้คนประทับใจอีกครั้งหนึ่งครับของ GDH นะครับครับฝากด้วยครับ
ครับผมรอติดตามนะครับ
น้องการะเกดครับ
การะเกดเก็บเชิญเลยครับ
แล้วคุณเอาด้วยเหรอครับ
อุ๊ยอย่าเดี๋ยวเต้น
ใช่ผมเห็นช่วงนั้นเพลงมันมาบ่อยมากเลย
ค่ะ
การะเกดเก็บเชิญเลยครับ
ค่ะก็บุพเพสันนิวาสนะคะเป็นผลงานที่เบลรักมากๆแล้วคราวนี้ผลงานที่เบลรักเนี่ยมันจะได้มาอยู่ในจอภาพยนตร์แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากแล้วเบลก็เชื่อว่าทุกๆคนจะต้องทำออกมาให้ได้ดีแล้วก็เต็มที่ที่สุดยังไงก็ฝากทุกคนนะคะช่วยติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนนะออดเจ้า
สักนิดนึงก็ยังดี
มีคนตอบให้
นิดนึงก็ยังดีเอาละครับและนี่คือนักแสดงนำในเรื่องนี้เดี๋ยวรอติดตามนะครับหวังว่าพี่ปิ๊งเนี่ยจะทำเรื่องนี้เสร็จไวๆให้เราได้ชมกันนะครับขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับโป๊ปและเบลล่าครับผม
ครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ แหมวันนี้ความพิเศษของเราเนี่ยพิเศษมากๆจริงๆนะครับทั้ง5เรื่องเลยโป๊ปเชิญนะครับ <laughs> เหมือนยังคิดถึงกันอยู่นะครับ
ครับ
ครับผมไปนั่งพัก
โอ้โหนี่